ไปแล้วค่ะ ตำลาวปูมาแล้วก็แกงหวายวิญญาณไก่บ้านค่ะ
บ่ต้องฟังจดเออให้จดไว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 ้
แล้วมามาฝั่งนี้ก็ได้
ครับ
ถ่ายรูปไว้เบิ่งแม่มาละ แม่อุตส่าห์ดังลมมาหอดพี่ จ้ะได้แล้วจ้ะสวยแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ เปิดร้านแล้ว ถึงจะยางออกมาร้านค่ะ เดี๋ยวสิมาจดออเดอร์ให้น้องๆนะคะ นี่ค่ะ ซุ้มสองมีนี่นะคะตำป่าแกงหวายลาวปูม้า แล้วก็ปลาส้มทรงเครื่อง เอาภาษีมาโจดลงนี่นะคะ
ตำป้าจ้า
ตำปลาจ้า ดูฝีมือและลีลานะคะ นี่ นี่ วันนี้รับหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ มาค่ะ
อันลูกสาวบอกว่า
อันนี้ตำ
สั่งตำล้าวมาให้แน่อัน อย่างน้ำเด้อมันสิไปกินมันอยากไร
อ๋ออ๋อ
มันเผ็ด
อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตำก็ได้เด้ออันสุดท้ายแต่ซุมนี้สั่งไม่จ้ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
มันอยาก
อันนี้คือออเดอร์กลับบ้านนะคะ ลูกค้าสั่งเพิ่ม ยังไม่ทันเราได้กินเลย <laughs> เห็นเห็นแต่หนาความปล่อยนี่ก็จะกินเพิ่มเลยเบิ่งค่ะ อันนี้ตำอะไรจ๊ะ
ปูม้าค่ะ
ตำลาวปูมานะคะ นี่ น้องแต้มนะคะ ทางนี้ทำอะไรคะ แกงหวาย นี่หน้าตาของคนปรุงนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แม่ครัวหัวร้อนคายตะขาบ เป็นทายาทอสูรหมดแล้วทุกคนนะคะ <laughs> กูเข้าใจเด็กเสิร์ฟแล้ว เครื่องยางอยากเครื่องยานแล้วกินเฮีย ไปแล้วค่ะ ตำลาวปูมาแล้วก็แกงหวายวิญญาณไก่บ้านค่ะ
โตนี่เลยลูก
แต่ว่าแต่ว่ากับข้าวก็วิญญาณหวายอยู่หรอกเนาะ
โอ้ยมาไก่มันวิญญาณนะ
ที่แรกลูกค้ามาบ่ได้สั่งข้าวเหนียวนะคะพ่อแนวกินไปหอดเท่านั้นล่ะ ข้าวเหนียวสี่ว่าสั่น เบิ่งเอาโลดค่ะจักนัวบ่นัว อันนี้คือที่สั่งกลับบ้านนะคะ แบบแยกน้ำ นี่ เดี๋ยวเราจะบรรจุมันใส่ขวด แล้วก็ส่งให้พวกเจ้ากินลองเบิ่งเด้อว่ามันสิเป็นแนวใด ฟังค่ะ อันนี้คือปลาส้มทรงเครื่องนะคะ ทุกคนไปค่ะ นี่แล้วค่ะพี่น้องค่ะเวียกแต่ละมือนะคะ พยายามจะดูแลทั้งร้านแล้วก็พยายามสิบหนีจากหน้าเพจนะคะ เพราะว่ากะคิดฮอดพี่น้องทางแฟนเพจคือกันนะคะ ทุกคนค่ะจังใดกะเป็นกำลังใจให้ห่านปล่อยปัวของพวกเขาในเด้อค่ะ
ที่ขายอยู่ในร้าน
เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์ลงให้พี่น้องเบิ่งดูๆแล้วก็จะพยายามดูแลร้านไปพร้อมกันให้มันดีที่สุดนะคะจังใดก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย